หลังจากขนขึ้นมาจากท่าเรือครับ จะมารวมกันไว้เป็นฝั่งไทยแล้วครับหวด เตรียมกระจายสินค้าออกไปส่งใน ประเทศไทยและภูมิภาคต่างๆต่อไปครับมื้อนี้ถึงมื้อตลาดนัดพอดี โอ้ยอดเครื่องซักผ้า อ๋อ หวดหวด หลายขนาด <laughs> อู้นกำลังมาอีกสองลำครับไกลๆมาแต่ทางมันใหม่ จุดผ่อนปลน บ้านด่านอำเภอโขงเจียม โอ้ย ไงคัก โอ้ยผู้บ่าวหน่อยขึ้นไปยังเรา
เป็นไงมันเบิดตั้งแต่สี่สิบแผ่นมึงสิมาเอากูบ่ได้แบกเขาติ
โอ้
โอ้ยมาเอาดีแล้ว
เก้าอี้ครับโต๊ะเก้าอี้ก็เอาไป อ่ากระดงกระดง คักขนาด
เขาบ่มีเงินจ่ายเขาเลย จักดิ
ข้าวโพด
มาอีหยังมุน
อ๋อโซโซครับ
มารถกับรถมุน
หามัด
ว่าว่าว่า
รถใส่ลำเลียงสินค้าลงมาครับ
ไปเลยได้แล้วแล้วนี่กูนี่
เออเที่ยวเดียว มาเราเขาเอารวดเลยนี่
สินค้าหลักๆก็คือหวด กับกระดง
มาเราเหนียวเลย
หลายที่สุดก็คือหวด
เขารอว่ามาเอาให้เรา
เออจะเอาไว้เอาอยู่
หาเพิ่นไปส่งมัดละสิบครับ มัดละสิบ
ลงมาจะเอา มันบ่มาเอาง่ายดอกวันเมื่อจะเอาขึ้น โอ้ย ยังเอาขึ้นยังว่านะเพิ่นยังบ่ทันหนีนี่ครับ
อ๋อพุ่น มักยังครับมักเล็ก ทางขึ้นนะครับวิ่งไงกุดถีบหนาแรง โอ้ทางขึ้นครับ เบิ่งต่ำๆนะครับทางขึ้น ผู้ใดบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งมาชมครับให้มาถึงมื้อวันเสาร์ครับ แต่บ่ฮู้ว่าตลาดนัดเพิ่นมีมื้อหยังแหน่ครับ มื้อนี้คือผมมาถึงมื้อวันเสาร์ถึงมื้อตลาดนัดพอดี มาอีกสองลำครับ สองลำนี่คนบ่หลาย อาร์ต ที่นอนครับที่นอน ไปอีกแล้วครับสองผืน สินค้าใหญ่ๆ ก็เอาไปได้ครับ ว่าที่นอน สังกะสีสันไทย ไม่ทันชีดเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าอยู่ข้างบนครับยังไม่ลงมาอยู่ เป็นบรรยากาศวิถีของพี่น้องทางสปป.ลาว ที่ขามมาซื้อเครื่องซื้อของเมื่อวันตลาดนัด จุดผ่อนปลนบ้านด่านอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ ซื้อเครื่องซื้อของ กลับขามไปใส่ในชีวิตประจำวันไป ขายครับไปใส่ไปซอยครับ แล้วก็เอา จำพวกหวดกระด้งครับ ไข่มดแดง บักแดงครับสิ่งของขามมาขายฝั่งไทยครับ นั่นก็จะเป็นข้าวโพดครับกำลังเอาขามไป พูด ใส่หอกระติกน้ำครับ กระติกน้ำกะละมัง ในหลายอย่างเลยเนาะ แกลลอนน้ำ กะละมัง ถังพลาสติกครับกะลังพลาสติก มักส้มส้มเขียวหวานก็เอามีบัดครับ คนซื้อไป หอมแดง โอ้ยก็ได้แกลลอนใหญ่แถวบ้านนี่แล้วผู้บ่าวก็ได้แกลลอนใหญ่แท้ โอ้ย ผู้บ่าวหน่อย เบิ้งครับ มาแล้วครับมาแล้วคุณ มาแล้วมาแล้ว เอ้ยมีหอดไข่ครับอย่าให้ไข่แตกนะพอเด้อ
แม่นแม่นไข่บ่แตกครับ
บ่ไข่บ่แตกรับประกันเออเบรกไปตลอดทางเลยครับไงความถีบเลยบาทนี่
ไข่แตกครับ
<laughs> ค่อยๆค่อยผู้บ่าวหน่อยค่อยๆ โอ้ยฝีมือแห้งครับ ฝีมือคักขนาด ฝีมือคักขนาดครับ เบิ่งแกไข่ลงก่อยครับ โอ้หนทาง ต้องว่าเบิ่งของแท้ครับจะหูว่ามันสั้นบ่สั้นครับ <laughs> คักขนาดจังว่าโอ้ยครับสุดยอดฝีมือเราครับ เงาๆก็เอาไปได้ครับ สังกะสีสันไทยครับ ไม่ทันเรียกว่าไม่ทันฉีดครับ เงาๆก็เอาไปได้เลย มีสังกะสี มีโต๊ะเก้าอี้ครับที่ค้นไปนะครับเรือลำนี้ ส่วนนี้ก็จะเอามาส่งครับเอามาส่งไทยครับ หวด กับกระดง มียั่ง ที่ปิด หวดเขาครับตอนหนึ่งเขาเหนียวครับฟ้าปิด หวดเขา นะครับ ยั่งตัวของฟ้าปิดหวดเขาก็มี ยังไม่ได้เอาขึ้นไปหวดคือกัน หลายหลาย กำลังมาอีกลำหนึ่งครับ พูนครับมาอีกแล้วลำหนึ่งครับไกลๆพูน บรรยากาศจุดชมวิว ระหว่างแม่น้ำสองสีทางอำเภอโขงเจียมครับ จุดผ่อนปลน บ้านด่านอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นจุดผ่อนปลนครับ ลงมาหอดได้ซ้ำนะครับก็เลยสิค้นใส่เรือครับตามจริงบันได นี่นะครับมีบันไดเลยครับแต่ว่า แต่จากน้ำพัดผ้าตะกอนมาทับถมเลยครับนี่ครับบันไดปูนนะครับยาวขึ้นไปพูนขึ้นไปข้างบนครับ บันไดปูนมีครับแต่ว่าถือ น้ำ เอาพวกสัตว์ เอาพวกสิ่ง พวกขี้ดินพวกหยังลงมาครับเต็มหมดเลยแถวนี้ ก็จะ ถมทางขึ้นครับนี่ครับบันไดทางคอนกรีตมีครับ โอ้ย กำลังลงอยู่แล้วครับสองคัน กำลังเอาเครื่องเอาของลงไปครับ หนทางนี่ละดินไงปุ๊บถีบเลย ต้องเบรกไว้ครับบ่เบรกไว้บ่ได้สันแล่นลงเลย ปวดหอน้ำโค้งกักพุ่นละ